ครับครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวบ้านนาพาตะลอนก็ พามาหาเห็ดเนาะครับ นี่ก็ย่าง มาได้ไกลเติบแล้วครับก็ได้แนวละ ครับมาเบิ่งเห็ดที่ผมได้นะครับ ครับนี่ครับที่ได้มื้อนี้ครับ เห็ดระโงก เห็ดเผิง เห็ดเผิงม่อมครับ ครับเห็ดระโงก กำลังจุ่มงามๆเลยครับ ครับอีกดอกหนึ่ง ครับเห็ดระโงก งามๆครับพี่น้อง นี่เนาะครับ ปลาที่มาหามื้อนี้นะครับนี่ เป็นปลากฐินณรงค์นะครับ เห็ดขมมักออกครับ ครับมาลุ้นด้วยกันครับว่าสิได้เห็ดระโงกอยู่บ่ ครับไปเบิ่งด้วยกันครับ ครับพี่น้อง โผเห็ดระโงกดอกหนึ่งครับนี่งามๆเลยครับนี่ มันมันแล้วครับ นี่ครับ งามๆ ครับไปหากันต่อครับ ครับพี่น้อง เห็ดเผิงขานกยูงครับ ดอกงามๆครับนี่ แกงแสบนะครับเห็ดเผิงนี่ เห็ดมันเน่าเบิดเนาะครับมัน ถือฝนเมื่อคืนครับ เน่าเบิดเลย เสียดายคัก แต่เมื่อวานได้มาของ บ่ทนเอาดอกครับ ครับมาซอยบาวนาหาหนะครับนี่ครับเห็ดอันนี้ เห็ดหน้ามอมครับนี่ เคยกินบ่ครับนี่ เห็ดหน้ามอม ครับมาหากันต่อครับ ครับพี่น้อง เห็ดหน้ามอมครับนี่ ดอกงามๆเลยครับ นี่มีเห็ดขมนะครับนี่ นี่เห็ดขม นี่เห็ดน้ำมอมดอกหนึ่งครับ ครับอีกสองดอกนี่สองดอกก็งาม ครับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับ มื้อนี้ก็ย่างเมื่อยแล้วครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่นะครับ มื้อนี้หนุ่มบ้านนาพาตะลอนก็ ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ